สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ เวลาแห่งความอึดอัด เราอาจจะอยากอยู่คนเดียวอยู่ในความมืด ไม่อยากเจอใคร ในเวลาแบบนั้นนะครับ ทุกอารมณ์จะพุ่งเข้ามา ความกลัว ความสับสน พี่น้องครับ ขอพระเจ้านำให้เราผ่านเวลาแบบนั้น ในเวลาที่เราหลบเข้าถ้ำแบบดาวิดไปให้ได้นะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบสองข้อหนึ่ง ดาวิดก็หนีไปจากที่นั่น หนีไปอยู่ที่ถ้ำอันดุลลัม เมื่อผู้พี่ชายของท่านและพงศ์พันธุ์ของบิดาท่านทั้งสิ้นได้ยินเรื่องของเขาก็ลงไปหาท่านที่นั่น พี่น้องครับ ดาวิดยังคงหนีไปเรื่อยๆ หลังจากที่ท่านแกล้งบ้าแล้วรอด ท่านก็หนีไปเข้าถ้ำ เราไม่รู้นะครับว่าเวลาที่ท่านดาวิดอยู่ในถ้ำนั้นนานเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าเวลานั้นดาวิดยังมีความเชื่อ ความวางใจและความหวังในพระเจ้าแน่นอน เพราะบทเพลงและคำอธิษฐานของท่านได้บอกไว้แบบนั้นนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเจ็ด และในบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองได้บอกไว้แบบนั้นนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเจ็ดข้อหนึ่ง ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ เพราะจิตใจของข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ข้าพระองค์จะลี้ภัยใต้ร่มปีกของพระองค์ จนกว่าภัยอันตรายจะผ่านพ้นไป พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองข้อสอง ข้าพเจ้าระบายความทุกข์ของข้าพเจ้าต่อพระองค์ ข้าพเจ้าทูลเรื่องความลำบากต่อพระองค์ พี่น้องครับ ดาวิดขอความเมตตาจากพระเจ้า ขออยู่ในการปกป้องของพระเจ้าด้วยความหวังว่ามันจะผ่านไป และดาวิดยังคงระบายความทุกข์ของเขาต่อพระเจ้า เขาร้องทูลถึงความยากลำบากต่อพระองค์ พี่น้องครับ หากเราอยู่ในช่วงเวลาแบบนั้น ขออย่าให้เราเอาอารมณ์ที่กำลังถาโถมเข้ามาเป็นเหตุผลในการตัดสินใจทุกอย่าง แต่ให้เราใช้ความจริงจากพระเจ้าของพระเจ้านำหน้าเรานำทางเรา ผมอยากให้พวกเราจัดเวลาไปอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเจ็ดและหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ และเราจะรู้ว่าดาวิดไม่เอาอารมณ์และสถานการณ์ที่ตรงหน้ามาเป็นตัวตั้ง แต่เขาตั้งพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้เป็นพระเจ้าเจ้าของชีวิตของเขาอยู่ตรงหน้าเขาเสมอนะครับ พี่น้องครับ แม้ว่าช่วงเวลาในถ้ำยังไม่ผ่านพ้นไป แต่ขอพระเจ้านำให้เรายังมีสันติสุขในพระเจ้าเสมอ ขอพระเจ้าเมตตานำเราทุกคนนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงรู้จักเราอย่างดี พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะพระองค์ทรงรู้จักเราดีกว่าตัวเราเอง พระองค์รู้ว่าอะไรที่ดีที่สุด และเราจะทำให้เราเข้าใกล้พระองค์มากขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาเราจะไม่ท้อใจในเวลาแบบนั้น แต่เราจะรักพระองค์และเชื่อฟังพระองค์ผ่านถ้อยคำของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาเราจะยำเกรงและไว้วางใจในทุกสถานการณ์ที่พระองค์ส่งเข้ามา ว่าพระองค์จะพาเราผ่านไปได้ ขอทรงโปรดเมตตาให้เรามีความหวังใจในพระองค์ ขอพระเจ้านำเราเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี่ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ